โอ้ยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Roblox ใน map YouTuberLife นะครับ ก็คือใน map นี้เขาจะจำลองชีวิตของ Youtuber นะครับเออว่ามันจะเป็นยังไงมันจะง่ายหรือยากยังไงนะมันมีอุปสรรคอะไรกว่าจะดังกว่าจะได้โล่เพชรโล่ทองหรืออะไรต่างๆนะเออโอ้ยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาก็ไปดูคลิปกันเลยครับผมไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่เอ่อ map YouTuberLife แล้วนะครับก็ตอนนี้กำลังโหลดเข้าหน้าเลย เอ้ย มีเพลงด้วยว่ะ เพลงน่ารักดีแต่เสียงดิสดังกว่า <laughs> โอเค welcome to YouTuberLife โอเค play เลยครับผม โอเคครับผมมาเราจำลองการเป็น Youtuber นะครับ วันแรกนะผมมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน เลยเฮ้ยทำไมมันตึงจังวะ ผมทำตั้งหลายวันกว่าจะมี หนึ่งพัน นะ เป็นปีเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน โอเค hello would you like to follow up quick tutorial โอเค มาสอนฉันนะ โอเค เดี๋ยวปิด music ก่อนนะผม music ค่อนข้างที่จะกลัวมันลิขสิทธิ์นะครับ โอเค มาเขาบอกว่า Once you rich you can buy big uh, bigger apartment here ถ้าคุณรวยนะ คุณสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์ได้นะครับ แต่ผมยังไม่รวยไง Open the chest to get powerful upgrade and make your video events better ก็คือเปิดกล่องเพื่อรับอุปกรณ์ที่มันจะทำให้วิดีโอของคุณอ่ะมันดีขึ้นนะครับ ใช่หรือเปล่า น่าจะแปลถูกแหละนะครับผม เออผมก็ไปซุ่มเรียนภาษาอังกฤษมานะ <laughs> อาจจะแปลได้บางอันหรือแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยกันด้วยยังไม่เก่งเนาะ Here you can buy new components for your gaming setup ก็คือคุณสามารถมาซื้ออุปกรณ์คอมได้ที่นี่นะครับผมก็ช็อปนะครับผม Every time you improve a part of your step, your video quality will improve and you will earn more money and subscribe per video ก็คือเหมือนว่าเวลาที่คุณลงไอ้วิดีโอเนี่ยอะไรเนี่ยเออสักอย่าง <laughs> ช่างมัน <laughs> อ่านไม่อ่านไม่ออกเลยผมก็โอเคฮะอย่างแรกนะผมเขาจะให้เราไปซื้ออุปกรณ์ก่อนเนาะตอนนี้เรามีหกร้อยดอลลาร์ครับผมอ่ะมาดูสิหกร้อยดอลลาร์ซื้ออะไรได้หรือเปล่านะผมผมจะเอาสกุลเงินเป็นดอลลาร์นะผมอันนี้คืออะไรห้าร้อยดอลลาร์ก็คือไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนก็มีหลายเกรดครับทุกคนมีตั้งแต่ห้าร้อยดอลลาร์จนไปถึง หกพัน เอ้ยหกร้อยทีนะครับผม หกร้อยล้านนะครับประมาณนั้นอ่ะเราซื้อตัวห้าร้อยมาก่อน นะครับผม ไม่รู้ว่าเราซื้อไปแค่ไมโครโฟนเนี่ยบ้านเรามีคอมหรือเปล่านะถ้าถ้ายังไม่มีนี่สงสัยต้องเป็นแบบ Youtuber สายสายแบบพูดสายอะไรนะครับมานี่คือห้องเราเหรอเฮ้ยมีแล้วนี่นี่ไงห้องเรามีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีกล้องเว็บแคมนะครับผม Place the hammer on the left to start building and plant a bed ก็คือเขาบอกว่าให้กดที่ค้อนเพื่อที่จะสร้างอ่านี่ที่นอนของคุณนะครับ <laughs> มา Bed ครับ อ่ะ มีอยู่ ตอนนี้เรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท เออ ผมตีเป็นบาทแล้วกันนึงมีอยู่หนึ่งร้อยบาท อ่ะ มีเตียงห้า ห้าสิบบาท ห้าร้อยบาท พันห้าร้อยบาท สี่พันบาท เก้าพันบาท แล้วก็หนึ่งแสนบาทนะครับ เราจนๆอยู่เนาะ ยากจนคนแค้น เออ อืม ผมเอาเตียงไว้ที่ไหนดีวะ เอาไว้ตรงนี้ก็มันตู้เย็นวะ เอาไว้มุมนี้แล้วกัน Before recording we all make sure you are most hungry and hunger bar เพราะว่าเหมือนแบบว่าหลังจากที่คุณอันนี้อัดวิดีโอแล้วคุณจะหิวหรือเปล่า เออ ให้คุณไปที่ตู้เย็นไม่งั้นก็ไปบาร์นะครับ มาอันนี้คือให้คุณเนี่ย สมมติ energy มันลดใช่ไหมเราก็ต้องนอนนะครับ เพื่อเพิ่ม energy เออ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ energy เพิ่มใกล้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้เรามา อันนี้คืออะไร อารมณ์เหรอ ให้มา play เอ่อ เกมเพื่อสร้างอารมณ์ความสุขนะครับ <laughs> ความสนุกไม่ใช่เล่นไปแล้วเครียดกว่าเดิมนะ อันนี้ไม่ดีนะครับ โอเค ต่อไปก็คือคุณกำลังหิวให้คุณมากินของที่ตู้เย็นได้ ซึ่งมันมีอะไรขายเยอะแยะ สิ่งที่ผมจะซื้ออ่ะ กินนมดีกว่าผมชอบกินนม โอเค ต่อไป เอ่อ เขาให้ทำอะไรวะ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันว่า Well done let's start record video ต้อง เอ่อ เริ่มอัดวิดีโอแล้วนะครับผม ก็นั่งที่คอมเลยครับผม เกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับผม ก็คือ The Murder Race The Murder อะไรเนี่ย ทู นะครับผม เป็นภาคสองมา โอเค D K L เฮ้ย ประมาณนี้ใช่ไหม อุ้ย ผมไม่ เฮ้ย nice work <laughs> ผมกดไม่ค่อยดีด้วยเดี๋ยว โอเค ไม่เป็นไร อันนี้คือการตัดต่อนะผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค โอ้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อย นิดหน่อย โอ้ แปดสิบสาม แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าวิดีโอก็ค่อนข้างที่จะ โอเค record หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ editing แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค upgrade to public ก็รอมันอัปโหลดนะผม ก็ประมาณนี้ก็ชีวิตจริงๆก็ประมาณนี้กันเลยเนาะครับ รอรอรอไป ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม ถ้าเรารอเสร็จ The video will take few seconds to uh, perfect keep up good work ก็เฮ้ยมียอดวิวขึ้นให้ดูครับทุกคน เฮ้ยถ้าวิวผมเยอะขนาดนี้ก็ดีนะ <laughs> ถ้าวิวเยอะขนาดนี้ก็โอ้โหถือว่าดีเลยนะครับ โอเค perfect keep up the good work now is it your apartment ออกไปจาก apartment นะครับ ก็จะให้เราทำอะไรต่อมา Thanks for making it out this far here หนึ่งร้อย gem as a reward คืออะไรวะ Let's use the ร้อย gem to open a chest ใช้หนึ่งร้อยเพื่อเปิดกล่องนะผมหนึ่งร้อย gem โอเค ของในนี้ก็จะมี Wi-Fi router Coffee Machine เอ่อมี Wi-Fi router เยอะมากนะผมก็โอ้ยผมอยากได้ Wi-Fi router ที่แบบตึงๆหน่อยนะครับ โอเค เปิดมาบายกันครับ โอ้ Coffee Machine โอเค ระดับ Common ก็โอเค ก็บอกว่า Grace you can plant that down by checking backpack in buy mode and upgrade โอเค you know everything you have to know. Good luck with becoming to begin YouTube Youtuber in the in the world อะไรเนี่ย เออ นี่ทุกอย่างผม Thank you for operating the tutorial นะครับ ก็เออประมาณนี้นะผมก็ผมก็ยังไม่เก่งอังกฤษสักเท่าไหร่ แต่พออ่านรู้เรื่องบ้างนะ <laughs> ก็ถ้าผมอ่านผิดไปก็ขออภัยกันด้วยนะผม เออผมพยายามเรียนให้มันดีขึ้นครับ โอเค มาดื่มนมกันเยอะๆนะผม ช่วงนี้อยากตัวสูงตัวใหญ่มาทำงานของเราดีกว่าก็คือการเป็น Youtuber เราก็ต้อง cast เกมเนาะ K F H L A D S K F G โอเค ไม่รู้ว่ามันจะได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าผมก็แปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ โอเคเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็โอเคอยู่ โอเค <laughs> ในเกมอาจจะหลายเปอร์เซ็นต์แต่ในชีวิตจริงผมคือขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจอัดเฮ้ย recording แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ถือว่าเยอะกว่าตอนแรกนะผม แล้วก็ editing ก็ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ว่าเยอะกว่าตอนแรกหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะครับ มานอนเอาพลังงานดีกว่านะครับเอ้ยสบายจริงเลยชีวิต Youtuber <laughs> ในชีวิตจริงก็ไม่สบายอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเคมาเล่นเกมคลายเครียดดีกว่าหรือจะเครียดกว่าเดิมกันนะ โอเค เฮ้ย ยอดวิวพุ่งทะลุไปแล้วครับผม ก็โอเค เฮ้ย The Murder สอง ผมนี่คนดูเยอะจริงนะ สี่พันหกร้อย วิวนะครับ เออ โอเค ถือว่าดีอยู่อ่ะ cast เกมได้ค่อนข้างที่จะดีเลย <laughs> ในชีวิตจริงไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า มันน่าจะดีแหละผมทำดีที่สุดละ <laughs> มากินแอปเปิลไปหนึ่งผลกันนะครับผม ตอนนี้รู้สึกหิวนิดหน่อย โอเค มาเราไปนี่ดีกว่าครับผมทุกคน ไปซื้อของมาทำบ้านดีกว่า เอ้ย มีโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น Youtuber สาย vlog หรือเปล่า อู้โทรศัพท์มือถือก็หุยใช้ subscribe เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไร talk Oh yo what's up uh, my job is to sell phone เขาบอกว่าอาชีพของเขาคือการขายมือถือนะผม What's that you want one two คุณต้องการสักอันไหม <laughs> Listen kid phones are usually free อะไรเนี่ยเออคนคุณต้องมีอย่างน้อยห้าหมื่น subscribe ซึ่งผมไม่มีช่างมัน <laughs> มาเรามาที่การอัปเกรดกันดีกว่า มาดูซิอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หน้าจอเราต้องเอาแบบเอาตึงๆซะหน่อยนะครับ โอ้โห โอ้โห มาดู สาม จอครับผมห้าแสนหกพัน ห้าแสนหกหมื่นบาท โอ้โห เยอะมาก โอ้โห อันนี้หก หกล้านหรือเปล่า หก บี นี่มันพันล้านหรือหมื่นล้านหรือร้อยล้านวะจำไม่ได้เหมือนกันนะผมไมโครโฟนนะครับ โอ้ โอ้ shit ไม่ต่อไปก็สองพันหกนะผม ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คอมพิวเตอร์ก็โอเค ซื้อคอมใหม่ดีกว่านะครับ ต้องว่า พี ซี โอเค จอยังยังแล้วกัน โอเค ไปครับทุกคน ไปดู cast เกมนะครับผม ไป cast เกมกันเลย ไปที่อพาร์ตเมนต์ของเราปึ๊บ ได้จอใหม่ ได้คอมใหม่หรือยัง บิลเอ่อ ฟันคืออะไร อ๋อ เป็น อ๋อ เราสามารถวางของในบ้านก็ได้นะครับทุกคนนะผมสามารถย้ายได้หรือเปล่า อันนี้คือตู้เย็นใหม่อะ ตู้เย็นใหม่สี่ร้อย เออ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตู้เย็นนี้มัน โอ้โห โคตรเท่นี่มันยุคไดโนเสาร์นี่หว่า ทำไมมันแพงจังวะ คือแพงมากครับทุกคน ที่นอนดีๆอะโซฟา โซฟาแล้วกัน อ่ะ โซฟา ผมเอาโซฟานั่งเล่นสักที่หนึ่งตรงนี้ หมุนหมุนเออ ตรงนี้แล้วกัน ตั้งจึกเลย ต่อไป มีอะไร ตู้เก็บของ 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 เอาไว้ตรงนี้ ตู้เก็บหนังสือนะครับ ต่อไปคืออะไร เอ้ย ต้นไม้ดอกไม้เหรอบองเพชร ไม่เอาแล้วกัน มาดูที่กระเป๋าครับผม ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง เอ่อ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวดูก่อนเพเปอร์ทนไม่มีครับ ไม่มีครับ โอเค ผมซื้ออะไรมานะเมื่อกี้ ซื้อคอมอ่ะ เอ้ย นี่ไง ได้ได้คอมใหม่แล้วผม มาดู เกมก็ต้องใช้ subscribe ในการปลดล็อกเกมต่อๆไปนะครับ K G K D L S D D A G H J อุ้ย โอเค <laughs> ผมค่อนข้างที่จะกดมั่วนะเมื่อกี้ คัด เฮ้ยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่ะ อุ้ยสิบแปดสองเปอร์เซ็นต์ว่ะ อุ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ โอเค <laughs> โอเคครับผม การตัดต่อก็ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ กว่ารอบกว่ารอบแรกถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ <laughs> มั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกหิวมาก กินแอปเปิลไปหนึ่งที ตอนนี้อัพโหลดใกล้เสร็จแล้วผม มาดูว่าอัพโหลดเสร็จแล้วมันจะมีอะไร อ่า มาดูยอดวิวนะครับทุกคน รอบที่แล้ว สี่พันสองร้อย ใช่ไหม รอบนี้ The Murder ผมจะเท่าไหร่กัน ไปทะลุ ห้าพัน นะผม ใกล้จะถึง หนึ่งหมื่น หรือเปล่า จะถึง หนึ่งหมื่น หรือเปล่า เจ็ดพันหกร้อย ครับ เอ้ย อยากให้ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ <laughs> ถือว่าดีเลยนะ โอเค โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับการจำลองการเป็น Youtuber นะครับผมก็คงมีเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม ขอบคุณท่านที่รับชมกันด้วยครับ ขอบคุณครับ